ฮัลโหล ฮัลโหล Good morning. Good morning. เอ้ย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 เห็นไหม เห็นไหม ตัวพี่ คนนี้เป็นพี่ พี่ตัวเล็กกว่าน้อง เห็นไหม นิ่ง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 ออกมาไหม ออกมาไหม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Good morning. Good morning. Good morning. นี่เรา อันนี้เรา มา มา มาเร็วเร็วเร็ว นี่เร็ว มา มา ดึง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  ดึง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  ดึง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  ฮัลโหล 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 อ้วน อ้วนจ้า อ้วน อ้วนจ้า อ้วน เอลซ่า เอลซ่า มานี่เร็ว มา มาคนเก่งมาเร็ว มา มามามีเร็ว เร็ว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  มานี่เร็วเร็ว มา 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 สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ Good morning รักมามีไหม รักมามีไหมคะคนสวย ออกมาไหม ไปเที่ยวปะ ไปเที่ยวปะ ปะ เอลซ่า มานี่เร็ว เอลซ่า เอลซ่า กินอะไรอี เอลซ่า ดูดูดู อ้วน อ้วนกินข้าวไหมอ้วน อ้วนกินข้าวไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับ Good morning. ไป ไป ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวกับมามีไหม ไปไหมคะ อันนี้นี่นี่ อันนี้นี่ โอ้ ไป ไป มา ออกมาเล่นกับน้องมา ออกมาเล่นกับพี่เอลซ่ามา มาเร็ว มา มา